ากที่สุด คิดนานใครก่อนดีเอาคนที่มีไมค์ก่อนก็ได้คุณมิ้นคุณมิ้น <laughs> ฉากไหนฮะที่ เล่นมาแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นฉากที่แบบยากและไกลตัวของเรามากมีไหม
มินว่าก็เป็นฉากที่หย่ากันนะคะบอกเลิกกันแล้วมันเหมือนแบบชีวิตคู่มันพังทลาย
อ่า
ข้าวของในบ้านก็พังทลายมันเหมือนแบบ
อ่าฮะ
สุดๆแล้วระเบิดอารมณ์สุดๆแล้วก็คือซีนนั้น
ครับ โอเคเขาเป็นคนอารมณ์รุนแรงเหมือนกันนะคุณเบ้ ในละครในละคร
ใช่ค่ะ
ฉากที่ยากโอเค
ตู้ปลายังแตกเลยอะค่ะ
เฮ้ยแตกไปกี่ตู้อะพี่หนุ่ยวันนั้นน่ะ อ๋อตู้เดียวเนาะโอเคเพราะว่าถ้าแตกตู้ต่อไปเขาก็จะเอาเงินค่าตอนเราไปซื้อตู้ปลามา
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคพี่ปากี้ครับ
ค่ะของพี่น่าจะเป็นพวกฉากที่เหมือนประมาณว่าข้างในเราอ่ะมันพังทลายแล้วเรามีปัญหาในชีวิตแบบมากมายแบบจะไม่ไหวแล้ว แต่ว่ายังต้องไปออกงานสังคมและต้องเก็บทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างมันยัง
อืม ครับ
perfect อยู่ ตรงเนี้ยฉากพวกเนี้ยค่อนข้างยากค่ะ
ยาก ครับซึ่งพี่มากกี้ก็ทำออกมาได้ดีมากนะฮะรอติดตามได้เลยนะครับใน part ของคุณเพชรพลอยนะครับ กำลังคิดได้อยู่ฮะ
กำลังคิดว่ามันมีหลาย part
อ๋อมันมีหลาย part เพราะว่า เรื่องราวของบุษบานี่คือกราฟเขาจะแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
จริงๆมันก็มีแต่ความรักจากผู้ชายที่ทำให้ผิดหวังนะคะ
ใครอ่ะ
เยอะเลยค่ะเนี่ยข้างข้างหน้าเนี่ยค่ะสองสามคนแถวนี้ค่ะก็ในเรื่องก็น่าจะยากที่สุดก็คือผิดหวังจากความรักที่เราคาดหวังว่ามันจะดี
เยอะเลยใช่ไหม อ๋อ ครับ อ่าฮะ
แล้วเขาทำกับเราแบบแย่มากๆ ซึ่งถ้าหนูบอกก็ spoil แต่ว่ามันคือมันแย่ที่สุดเท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะเจอได้
อยากเจอเลยอ่ะว่าใครกันเนาะที่มันทำให้เราแบบชีวิตเราเดินไปในทางที่แย่ขนาดนั้นอยากเจอไหมอยากเจอไหมฮะ
ไม่ชีวิตจริงไม่อยากเจอ
ชีวิตจริงไม่อยากเจอแต่ว่าในซีรีส์ต้องเจอแล้ววันนี้นะครับอ่ะ